ครับท่านผู้ชมครับ พวกเราชาวเกษตรปลอดสารพิษในเครือไทยกรีนอะโกร วันนี้พวกเราจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ การเกษตรปลอดสารพิษทำไมต้องปลอดสารพิษ นอกจากเหตุผลเรื่องการสูญเสียเงินตราออกนอกต่างประเทศ ยังมีเหตุผลในเรื่องของสุขภาพ ท่านเก็บหอมรอมริบจากภาคการเกษตร ใช้สารพิษใช้ยาฆ่าแมลง แต่อีก สิบยี่สิบ ปีข้างหน้า เงินที่ท่านกักเก็บสะสมไว้ได้ อาจจะต้องเอามารักษาโรคมะเร็ง ความดันเบาหวาน ความจำเป็นในการทำเกษตรปลอดสารพิษเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าตอนนี้นะฮะถ้ามองในเรื่องของการตลาดเนี่ย ท่านลองเอาคะน้าเอาถั่วฝักยาวไปฝากเพื่อนบ้านดู นะครับ แล้วเขาถามว่าเฮ้ยคุณปลูกยังไงถ้าโอ้ปลูกก็ฉีดยาทุกวัน แม้แต่ตัวเขาเองยังไม่กินแล้วท่านจะกินไหมครับ เหตุผลของการทำเกษตรปลอดสารพิษก็เพื่อสุขภาพ ของตัวเกษตรกร เพื่อลูกหลานของเราในอนาคต เพื่อผืนดินแผ่นน้ำของประเทศไทยนะเขาจะได้กลับมาอุดมสมบูรณ์ เหมือนดังสมญานามในอดีตที่เขาเรียกว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว จำเป็นมากๆนะครับต้องนะฮะมาทำการเกษตรปลอดสารพิษแล้วที่สำคัญ ต้นทุนต่ำกว่าการใช้สารพิษหรือยาฆ่าแมลงหรือการทำเกษตรแบบเดิมๆเพราะว่ายิ่งทำดินยิ่งดี ยิ่งทำจุลินทรีย์ยิ่งมาไส้เดือนยิ่งมา ความอุดมสมบูรณ์ของดินยิ่งมา คนที่กินอาหารครบโภชนาการพืชที่อยู่ในระบบนิเวศที่ดี เขาก็จะมีความแข็งแรงมีจุลินทรีย์มีตัวห้ามตัวเบียน คอยควบคุมกันเอง ก็ไม่ต้องไปใช้ยาฆ่าแมลง ผลผลิตออกมาก็ขายให้คนในประเทศได้ ส่งออกไปที่ไหนใครก็อยากได้ เมื่อไหร่น้ำในห้วยหนองคลองบึงจะสะอาดให้ลูกหลานเราลงไปดำผุดดำว่ายแล้วไม่เป็นตาแดงไม่เป็นผดผื่นคัน เริ่มตั้งแต่วันนี้ครับ